ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้วิก็ตื่นแต่เช้านะคะ อาบน้ำแต่งตัวเตรียมออกไปข้างนอกค่ะ เมื่อคืนคุณสามีถามว่าเสาร์อาทิตย์นี้อยากไปเที่ยวไหนไปซื้อของช้อปปิ้งอะไรหรือเปล่าจะพาไป ไอเราก็ตอบว่าโอ้ไม่อยากไปไหนเลยเพราะขี้เกียจอะนะคะ สามีก็บ่นให้เราเฉยเลยว่าไม่รู้จักออกไปช้อปปิ้งซื้อของใช้เงินบ้างเหมือนคนอื่นเขาเธอนี่แปลกนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรรู้เปล่า คุณสามีอยู่บ้าน แกก็จะออกไปช้อปปิ้งเกือบทุกวันเลย แกเห็นอะไรสวยๆงามๆ แกก็จะซื้อมาฝากเสื้อผ้ารองเท้า ครีมทาหน้า เครื่องสำอางทุกอย่างเราก็มีหมดแล้ว แต่ยังไงแล้วก็ตามนะคะ คุณสามีบอกว่ายังไงวันนี้ก็จะพาออกไปข้างนอก อยากจะพาไปซื้อของอยากได้อะไรก็บอกให้เลือกเอาเลย แล้วก็โอเค อยากจะพาไปก็ไป ไม่มีปัญหาค่ะสำหรับเรา แต่เราคิดว่านะคะ คุณสามีคงจะเบื่อ เราหยุดงานเสาร์อาทิตย์แกก็คงอยากจะไปเที่ยวไหนมาไหนกับเราบ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อย่างที่เขาบอกว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนี่เรื่องจริงเลยนะคะ เป็นผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยนะคะ ตอนนี้เราสองคนก็เดินทางมาถึงห้างแล้วนะคะกำลังวนหาที่จอดรถอยู่ วันเสาร์วันอาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อยหาที่จอดรถยากมากๆ คุณสามีก็บ่นเป็นหมีกินผึ้งเลย กว่าจะหาที่จอดรถได้วนอยู่ประมาณ 15 นาทีเลยนะคะเพื่อนๆ โห วนขับไปอยู่อย่างนั้นแหละ พอมาถึงนะคะ ก็ช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าอันดับแรกเลยค่ะ มาดูกางเกงยีนลีวายนะคะ ตอนนี้เขาลดราคาแค่ 30%เองค่ะ เพราะมันจะมีบางช่วงลดราคาถึง 75%เลยทีเดียวนะคะ ส่วนโซนนี้จะไม่ลดราคาค่ะ เป็นชุดเดรส สีแดงก็สวยดีนะคะ แต่ราคาค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ชุดหนึ่งก็เนี่ยอย่างเช่นชุดนี้นะคะที่วิดูราคาอยู่ที่ 79 เหรียญเลยค่ะเพื่อนๆ เราเดินอยู่ตรงโซนนี้ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าเขามีหลากหลายมากเลย ถูกใจเราบ้างไม่ถูกใจเราบ้างนะคะ บางทีก็ถูกใจเราแต่ราคาไม่ถูกใจนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อ แต่บางอันก็ถูกใจทั้งราคา ถูกใจทั้งเสื้อผ้าก็ซื้อไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเลือกซื้อผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะของลังโคม เราชอบยี่ห้อนี้มากเลยค่ะ โดยเฉพาะเซรั่มของเขานะคะ ช่วยบำรุงผิวหน้าได้ดีมากๆเลยค่ะ ก็จัดไปหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ถึงเวลาจ่ายเงินแล้ว คุณสามีก็เหงื่อตกเลย หมดไป 200 กว่าเหรียญนะคะ